สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูพึ่งค่ะ
คุณครูนุ่นค่ะ
อ่าในหน่วยที่ สิบห้า นะคะ เรื่อง
สนุกกับแรงสเต็มค่ะเด็ก
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูนุ่นกับคุณครูพึ่งนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
คุณสมบัติของแม่เหล็ก เด็กๆรู้ไหมคะว่าแม่เหล็กนั้นสามารถดูดสิ่งต่างๆได้ด้วย วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนั้นลองไปหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้าน แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแม่เหล็กดูดอะไรบ้าง และนี่ก็คือตัวอย่างของอุปกรณ์ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ เด็กๆได้อุปกรณ์กันมากี่ชิ้นคะ คุณครูได้มาทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูได้อะไรมาบ้าง มีกรรไกร คลิปหนีบกระดาษ กุญแจ ช้อน ดินสอ แปรงสีฟัน ไม้บรรทัด และถุงเท้าค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆล่ะคะได้อะไรกันมาบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเด็กๆว่าแม่เหล็กจะดูดอุปกรณ์ของครูทั้งหมดกี่ชิ้น เด็กๆคิดว่าแม่เหล็กจะดูดกี่ชิ้นคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กๆรับชมวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูนุ่น
ใช่ค่ะคุณครูพึ่ง
อ่าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์หรือยังคะ อ่าถ้าเตรียมแล้วเรามาทำการทดลองเลยค่ะ การทดอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะคุณครูนุ่นคะ
อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีถุงเท้า แปรงสีฟัน ดินสอ คลิปหนีบกระดาษ ช้อน กุญแจ และกรรไกรนั่นเองค่ะคุณครูพึ่ง
อ่าแล้วที่สำคัญของเราคืออะไรคะคุณครูนุ่นคะ
แม่เหล็กนั่นเองค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยนะคะว่า จะมีสิ่งของที่แม่เหล็กสามารถดูดได้เหมือนในคลิปวิดีโอไหมอ่ะเรามาพิสูจน์กันเลยค่ะ อย่างแรกเอาอะไรดีคะคุณครูนุ่นคะ
คุณครูนุ่นคิดว่าแม่เหล็กน่าจะดูดดินสอค่ะคุณครูพึ่ง
อ่างั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะคุณครูนุ่น เดี๋ยวเราแยกว่าสิ่งไหนที่แม่เหล็กดูดได้เราไว้ฝั่งนี้ ส่วนสิ่งที่แม่เหล็กดูดไม่ได้เราไว้ฝั่งนี้ดีไหมคะอ่าโอเคค่ะอ่าสิ่งแรกที่คุณครูนุ่นคิดว่าแม่เหล็กดูดได้คืออะไรคะ
ดินสอค่ะคุณครูพึ่ง
อ่าคุณครูอ่าดูดได้ฝั่งนี้ ค่ะอ่าต่อไปค่ะ ต่อไปมีอะไรคะคุณครูนุ่นคะ อะไรที่
ช้อนไหมคะคุณครูพึ่ง
อ่า เอาตามที่คุณครูนุ่นคิดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
กุญแจค่ะ
กุญแจค่ะอ่ะ สิ่งต่อไปค่ะ
และคลิปหนีบกระดาษค่ะ
และคลิปหนีบกระดาษค่ะ อ่า แล้วสิ่งไหนที่คุณครูนุ่นคิดว่าแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้คะ
จะมีถุงเท้านะคะ
อ่า ไว้ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
แปรงสีฟัน
และ
กรรไกรค่ะ
กรรไกร อ๋อ อ่ะ สิ่งที่คิดว่าดูดได้มีสี่อย่างใช่ไหมคะ มีดินสอ มีช้อน มีกุญแจ
กุญแจ และคลิปหนีบกระดาษ
คลิปหนีบกระดาษ ส่วนที่คุณครูนุ่นคิดว่าดูดไม่ได้มีสามอย่างได้แก่ กรรไกร แปรงสีฟันและถุงเท้า เดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันเลยค่ะ เชิญคุณครูนุ่นค่ะ
เราเริ่มจากดินสอก่อนนะคะคุณครูพึ่ง
ค่ะ
อ้าว
ดูดได้ไหม
ไม่ดูดค่ะคุณครูพึ่ง
ได้ไหมคะ ได้ไหม ลองสิ อ๋อ ดูดไม่ได้
งั้นแสดงว่าคุณครูนุ่นคิดผิดแล้วค่ะว่าแม่เหล็กดูดดินสอค่ะคุณครูพึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะคุณครูนุ่น เราต้องมีประสบการณ์นะคะ อ่ะ สิ่งต่อไปค่ะคุณครูนุ่นคะ
อุ๊ย
โอ้โห โอ้โห
แม่เหล็กดูดช้อนค่ะเด็กๆ
โอ้โห เห็นไหมคะ ช้อนลอยขึ้นมาเลย อ่ะ คุณครูนุ่นเก่งมากค่ะ คาดการณ์ได้ถูกต้อง อ่ะ สิ่งต่อไปค่ะ คุณครูนุ่นคะ
ต่อไปเป็นกุญแจนะคะเด็ก
ดูดไหมนะ นี่คะ
ๆ ดูด่ค่ะคุณครูพึ่ง
เยี่ยมมากค่ะ คุณครูนุ่นค่ะ
ต่อไปคลิปหนีบกระดาษค่ะ
อ่ะ แอบปิดไว้ก่อน ยังไม่ให้เด็กๆเห็น
เด็กๆ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า แม่เหล็กเนี่ยจะสามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้ไหมคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม จ้าเอ๋ นี่ค่ะ
<laughs>
ได้ไหมคะคุณครูนุ่นคะ
แม่เหล็กดูดคลิปหนีบกระดาษนั่นเองค่ะคุณครูพึ่ง
ครูนุ่นคาดเดาได้ถูกต้องอีกแล้วนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต่อไปมีสิ่งไหนที่คิดว่าดูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะคุณครูนุ่นค่ะ อย่างแรกเป็นอะไรคะ
ไกลค่ะ
อ่าดูดไม่ได้จริงไหม
อ้าวคุณครูพึ่งคะ
อุ๊ย
แม่เหล็กดูดกรรไกรค่ะ
โอ้ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณครูนุ่น อ่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ
ต่อไปแปรงสีฟันนะคะ
อ่ะ ลองดูสิคะ ได้ไหม ได้ไหมเอ่
เอ๊ะ
ย
แม่เหล็กไม่ดูดแปรงสีฟันค่ะคุณครูพึ่ง
โอ้ คุณครูนุ่นคาดเดาได้ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อ่ะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ
และชิ้นสุดท้ายถุงเท้าค่ะคุณครูพึ่ง
เด็กๆทางบ้านคิดว่าดูดได้ไหมคะ อ่ะ เรามาพิสูจน์กันเลยค่ะ
เอ๊ะ ไม่ดูดอีกแล้วค่ะคุณครูพึ่ง
อ่า อ่ะทดลองเราทดลองจบไปแล้วนะคะว่าสิ่งไหนที่แม่เหล็กดูดได้และสิ่งไหนที่แม่เหล็กดูดไม่ได้ เพราะอะไรคะคุณครูนุ่น
ก็เพราะว่า
คุณครูนุ่นคิดว่าเพราะอะไร
สิ่งของนะคะที่แม่ที่แม่เหล็กดูดได้นะคะ ก็เพราะว่าสิ่งของมีองค์ประกอบของเหล็กอยู่นั่นเองค่ะคุณครูพึ่ง
อื ม เหมือนกรรไกรใช่ไหมคะคุณครูนุ่นคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะตอนแรกคุณครูนุ่นคิดว่ากรรไกรดูดไม่ได้แต่
ใช่แล้วค่ะ
เรามาทดสอบกรรไกรสามารถดูดแม่เหล็กได้ แต่สามารถดูดได้ในส่วนไหนคะคุณครูนุ่น
สามารถดูดได้บริเวณด้านนี้ค่ะเด็กๆ คุณครูพึ่งรู้ไหมคะว่าทำไมถึงดูดได้แค่ด้านนี้ด้านเดียว
เอ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำอาจจะต่างกันไหมคะคุณครูนุ่นคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม ในส่วนที่ดูดได้เป็น
ในส่วนที่ดูดได้นะคะ จะมีองค์ประกอบของเหล็กอยู่นั่นเองค่ะคุณครูพึ่ง
อืม
และในส่วนนี้นะคะ ไม่มีส่วนประกอบของเหล็กอยู่นั่นเองค่ะ
นี่ค่ะดูดไม่ได้จริงๆ
จึง แม่เหล็กดูดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าสิ่งของที่แม่เหล็กจะสามารถดูดได้นั้นต้องประกอบด้วย อะไรคะคุณครูนุ่น
จะต้องมีองค์ประกอบของเหล็กอยู่นั่นเองค่ะ
อืม นี่ค่ะอ่ะ ช้อนก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ กุญแจก็มีใช่ไหมคะ
คลิปหนีบกระดาษ
คลิป ก็มี อ่ะ และกรรไกรก็มีค่ะ และเด็กๆทำการทดลองแล้วได้เหมือนคุณครูไหมคะ
อุปกรณ์ที่แม่เหล็กจะดูดก็คือ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ
กรรไกรนั่นเอง และชิ้นต่อไปเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ คลิปหนีบกระดาษค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ และกุญแจ เด็กๆคิดว่ามีชิ้นไหนอีกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ช้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ และอุปกรณ์ที่แม่เหล็กดูดทั้งหมดมีสี่ชิ้นนะคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดแค่สี่ชิ้นนี้ ก็เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งสี่ชิ้นนะคะ มีองค์ประกอบของเหล็กอยู่ และแม่เหล็กนั้นสามารถดูดได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสี่ชิ้นที่เหลือนั้นเหลืออะไรบ้าง มีดินสอ แปรงสีฟัน ไม้บรรทัด และถุงเท้า และเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมแม่เหล็กถึงไม่ดูดสี่ชิ้นนี้ ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะว่าอุปกรณ์นั้นนะคะ ไม่มีองค์ประกอบของเหล็ก แม่เหล็กก็ไม่สามารถดูดได้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อุปกรณ์ที่เด็กๆเตรียมมานั้น แม่เหล็กดูดทั้งหมดกี่ชิ้นคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดอุปกรณ์นะคะ ก็เพราะว่าอุปกรณ์ใดก็ตามที่มีองค์ประกอบของเหล็กอยู่ แม่เหล็กจะสามารถดูดได้ค่ะเด็กๆ และอุปกรณ์ใดก็ตามที่ไม่มีองค์ประกอบของเหล็กอยู่ แม่เหล็กก็จะไม่สามารถดูดได้นั่นเองค่ะเด็กๆ และสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องของคุณสมบัติของแม่เหล็กกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมใบงานเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เกมการศึกษานั้นก็คือเกมสังเกตรายละเอียดของภาพค่ะเด็กๆ โดยมีคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนสังเกตและหาตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ในภาพขั้วแม่เหล็ก จากนั้นให้ระบายสีตัวอักษรในตารางที่กำหนดให้ตรงกับ ตัวอักษรในภาพที่พบค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษากันเลย เด็กๆดูตัวภาษาอังกฤษที่อยู่ในขั้วแม่เหล็กสิคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีตัวภาษาอังกฤษตัวไหนบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีตัว S และตัว N นั่นเอง ดังนั้นตัวภาษาอังกฤษมีทั้งหมด สองตัวใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ มีตัว S และตัว N ใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆมาดูตัวภาษาอังกฤษในตารางสิคะ ว่ามีตัว S กับตัว N อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูตัวภาษาอังกฤษในแถวที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ ว่าจะมีตัว S กับตัว N อยู่หรือเปล่า เด็กๆคิดว่ามีตัว S กับตัว N ไหมคะ คุณครูนุ่นคิดว่าเด็กๆน่าจะเห็นกันแล้วนะคะ ในแถวที่หนึ่งมีทั้งตัว S และตัว N เลยใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีทั้งตัว S และตัว N ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีตัวภาษาอังกฤษในแถวที่หนึ่งเสร็จแล้ว ให้เด็กๆระบายสีตัวภาษาอังกฤษในแถวที่สองและแถวที่สามได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความถูกต้องของแถวที่สองและแถวที่สามกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวภาษาอังกฤษในแถวที่สองกันนะคะเด็กๆ ว่ามีตัว S และตัว N หรือเปล่า เด็กๆคิดว่ามีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ในแถวที่สองไม่มีทั้งตัว S และตัว N เลย ต่อไป เดี๋ยวเราไปดูแถวที่สามกันนะคะเด็กๆ ว่ามีตัว S ตัว N อยู่หรือเปล่า ในแถวที่สาม เด็กๆคิดว่ามีตัวภาษาอังกฤษตัว S และก็ตัว N อยู่ไหมคะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีทั้งตัว S และก็ตัว N ค่ะเด็กๆ และอยู่ข้างกันด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย
และสำหรับวันนี้กิจกรรมเกมการศึกษาก็ได้จบลงแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย